กินแล้วพี่น้อง <laughs> อิ่มหมดแล้ว กินอิ่มหมดทุกอย่างแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อย ชีวิตข่อย กินอันนู้นแน่ กินอันนี้แน่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ เออ ข่อยมีกาแฟหลากหลายอย่างพี่น้อง ข่อยสิมัน มีกาแฟหลากหลายอย่าง อยากให้เพื่อนๆ ได้ทัก ที่ไปขายตลาด เนี่ย ขายห่อละ 10 ข่อยสิขายห่อละ 15 บาทเนี่ย มันมีหลากหลายอย่างเลยพี่น้อง กาแฟ เนี่ย ขนมนี่ก็กินให้หมดนะ น้ำตาล มันหวานก็อัน มันมีไอ้ม่วงหิมพานต์ แล้วอันนี้เป็นเม็ดอัลมอนด์ อันนี้เป็นถั่วอะไรพวกนี้ ว่าอย่างค่อยซิมก่อน ป๊าด ข่อยคือกินหลายแท้ น้ำตาลล้วนๆ เลย มันเป็นเม็ดอะไรก็ไม่รู้ ถั่ว มันเป็นตระกูลถั่ว แต่หวานมาก น้ำตาลจะมาสูงปิ๊ดดิ ไขมัน กินเข้าไปมันจะไม่ขึ้นสูงปรี๊ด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 เลยเลย ผู้ใดเข้ามาอย่าลืมเด้อ เป็นกำลังใจให้เนี่ย อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อ ฟ้าวนายกันเด้อ หวานมาก กะว่าจะกินให้หมดไม่หมดแล้ว มันหวาน เบิ่งให้จบคลิป แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็เป็นกำลังใจ ข่อยจะได้ไปบ้านเจ้า ข่อยจะได้ไปทักทายเจ้าได้เด้อพี่น้อง ทำความรู้จักกันเข้าไว้แหละดีที่สุด Love you เยี่ยม ส่งเยี่ยมให้เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย